สบายดีพี่น้อง พบกับช่องน้องมินี่อีกแล้วพี่น้อง
อ่า
กำลังสิไปเฮือน น้องเจนนี่น้องเอจจี้พี่น้อง จักไปยังแหละไปเบิ่งน้องกันพี่น้องเอาเอง
ไปบ่มีค่าหักเด้อ ป้า
เอาทุกคนไปก่อน
เรา กับดอกเขานั่งเบิ่ง ไปแต่คิดฮอด
ทาง ถ้าตู้ปานุยมาก่อนหมู่เลย เปิดเปิดโตพอร้านเจ้าก่อนพี่น้อง ผู้ใดอยากเห็นพอร้านเจ้าตามหลังเอามา
เอาลูกลงนะแม่ ขาคำก็คำบ่ได้
โอ้ยา คือหันแท้เดียวนี่ มาก่อนหมู่อีก คือมังแท้ เขาเห็นตั้งค่ายอยู่
เออ ชักแล้ว
มาเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
โย
เย้ย
ป้าก็อยากสบายดี
ได้ยังเฮ้ย
ป้าก็อยากสบายดี
อ้าวป้าก็อยากสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคือเก่า
สวัสดีพี่น้อง
ป้าน้อยอีกขึ้นมาพี่น้อง
ป้านุ้ยฮะก็มาแต่ทำธุรกิจ
ทนทานธุรกิจมืด
จักมือสิพาพี่น้องไปเบิ่งป้านุ้ย
จากมืดจากไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ หมอน่ะก็ได้ลูกแล้วพี่น้องเอ้ย
ทำธุรกิจมืดพี่น้องเด้อ
บักอิหยังเนี่ยนะ ซุปเปอร์อะไรบางเนี่ยซุปเปอร์นะ
ลูกไอ้ซื้อมาอยู่ว่าสไลด์สเลย
ซุปเปอร์ว่าซั่น
ได้หยังลูกได้หยังอ่ะ มาเบิ่งดูพี่น้อง
อันนั้นมันน่ะสิทอดเอาบ่จิ โค้งห้างมันอะไร
ทอดเอาเนาะ
นอนในใช้เขาก็ออกมามือนี่ก็
ว้า
ท่าน
ถูกพี่
นอนว่า
เทินเด้
น้องมาเบิ่งในสอบหนึ่ง
บ่ จิท่านเทิน
ไปช้างก็ได้แล้วออกมาแล้วก็เอาบัวว่า
นี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่พูดเทใส่ทำไหมเบิ่งเอามามาพี่
อ่า
มาพี่ทำพี่โอ้
ไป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 
โห ปลาหนุ่ยนะ ปลาหนุ่ยนะพี่น้องเอ้ย
ไปจ้างก่อนสิไฟนั่น
อือ
โอ้ยเขาก็จะไปล่างไม่ใช่ ไปล่างก่อนนี่มึงมึงมันสิไฟ
อือ ป่าพี่น้องป่า
จักโลดวง
คนบ่ได้ได้
จากโลพี่น้องเอ้ย
สิบห้าโล โลละ โลละสามพัน
ยังบ่ได้เบิดพี่น้องเอ้ย เฮ้ยให้เบิ่งก่อนสดๆฮ้อนๆดิ้นดึกๆบ่จัก
ยังดิ้นอยู่
โอ้ดิ้นดึกๆ
เนื้อมันนี่เฮ็ดลาบซอยแล้ววะ
เออแต่ว่าคันนั่นครับ
ซอยไว้ เฮ็ดลาบแล้ววะ เนื้อสิเฮ็ดจั่งใด
อาทิตย์แล้วถึงแต่นั่นแหละไปซอยไว้
จีเห็นแล้วสั่งว่าเอาแต่ตัวน้อยเด้อว่าซั่น
อืม
เขาจะไปทอดเมื่อเดี๋ยวมัน
ลาบเหนียวเนี่ย
พ่อคันไปทอดนั่นเด้อ
อย่าไปว่าเด้อ
อันนั้น คันนั้นคันจะทอดก็ทอดแต่อันนั้น
มันจริงมัน
ทอดก็ทอดทางทิ้งมานั่น ที่ว่าทอดเป็นโสนทอด
ไม่เคียง ไม่เคียงหรอก
งานยังน้อพี่น้องวะ บ่เผาบ่ออก ซื้อผ้าอีก <laughs> บ้านเฮามีงานมื้ออื่นบ่แม่นมื้อนี้ได้ บ้านเฮามีงานมื้ออื่น
งานพุ่นเองพี่น้องเนี่ย
ห่วงนั่นมันไง
ข้างหน้าล่างถ้วย ปานุย
หาเอามาแข้งบักเครือมันไปใส่บักแข้งมันนะดิ
มาได้เก็บบ่
ซาเล้งแต่ไม่ร้อยอยากได้ซาเล้งเนี่ยมันเขาค่ายมันจะ จะซื้อตะกี้นะ ที่ถูกบ่ คุณมือมันมันมันหลุดอยู่จ้ะ
สีฟ้าแน่ เจ้าสีอื่นมันบ่ได้มันพใหญ่ฮักเลย
เขาไม่หาซื้อเขา นี่เลยเขาได้เงินนั่นอยู่ว่าเขานั่น เขานั่นมาอยู่
หายัง
สาวโทรตาม น้อง ขนิษฐาโทรตาม
บ่ได้ขายออกมาถามพ่อมึงแต่ว่าพ่อว่าอยาก เดี๋ยวเดี๋ยวว่าแล้วได้พ่อเดี๋ยวว่ามาอีกเลย ตักขายครับ บ่ท่านได้ตักบ่ท่านได้ขายดอกฮะ จะเอาเงินนำเราก่อนบ่ นี่ให้ตักให้
มาเงินเดี๋ยวมาสิ ไม่
ครัวปลาไว้พี่น้องมื้ออื่นจังสิได้เฮ็ดกินมื้ออื่นมีงาน
คอยพี่มาเฮ็ดอันกินอยู่นำไอ้จี้แล้วมันยากบ่ทันได้เมื่อง่าย เอาเอาเอาเงินไว้ให้เอาจักพันหาเอาจักพันหาก็ได้
เออ เออมื้อหน้าจะมาเอาเขาสิ
เออเออมันแล้วจังมาเอาข่าวพี่นาที่ก่อน
<laughs> เอาสองแล้วนะป้ากระเทินพันหา
ตายแล้ว
ปีหน้าจะมาเอาเขาโลด
อืม
มีแต่ใบพันมันมีใบร้อยเชนนะได้ชาวมีใบร้อย
พันหนึ่ง
เอาสองโลด
เอาพันหนึ่ง บ่เอาเงินบาท
เอาเงินบาทเพิ่นว่า
ไปแล้ว มือกล้องไหมพี่น้อง ร้านสาวเป็นตากล้องให้ ล่างซะก่อนนะ โอ้ยงามขนาดพี่น้อง ซอยจุสุดยอด เดี๋ยวไอ้เคยปลอมมันสิจุให้เบิ่ง
สบายดี
ได้แล้วเบอร์โทรไอ้เคยไทยบ้านนะ
อุ้ยไผอยู่เฮือน
ฮะ
ลง
จะลงไปอะไร แล้วแล้วติดต่อเคยไทยบ้านก็พอได้บาทนี้ จักเป็นตายไล่ดียังไง คิดฮอดเพิ่นอยู่พี่น้องเลยเฮากันเลย เอา
โอ้ยไปแคนไปเห็นยังแอนนั่นน่ะแอน
มันตีเมื่อกี้
น้ำมันจะขุนนะ
หั่นไว้บัดนี้พี่น้อง สิอัน
นั่นนั่น
สิเฮ็ดลาบซอยพี่น้อง
หั่นไว้เฮ็ดลาบสดลาบซอยพี่น้องเอ้ย
มีคนมันเอาผัว
แม่นบ่
โย่
ลุงโนอีกินล่ะ
มันก็เอาอีนี่นี่
เดี๋ยวกูจะได้
เอาก็ผู้ใด
คั่นมะกอกบ่น้องอ่ะ
เอากับลูกอีตาเตะ
อืม
ว่า
วันนั้นน้องคือ
นี่อีตาแปะมันนะน้องพือกับมี
บัก
เฮ้ยอีอ้วนนะ
บักเงี้ยงหน่อยๆนะ
โอ้ย
บ้านเฮานี้อีตาแปะ
อีอ้วนนะ
แหม่ลิมิต
ไผแปะลิมิตเฮาคือจัก
เรามีลูกน้อยบ่
ออกมาแต่คุกนั่น
เรามีลูกน้อยบ่
วันนั้นน้องคือนั่นแล้วมีลูกชายผู้เดียว
บักวาดบักนัดน้อยนะบักวาดนั่นจ้ะ
น้องนิทาก็มาดู
เออคือวัดนะ
ลูกอีตาแปะก็สิบักวาดนั่นแต่ว่าบ่แม่นเฮา
ชีวัด
น้อยๆหน่อยไหนถ้ามึงตะวันเนี่ย
อืมไปถามไม่เฒ่าแจ๊กจะสิฮู้
เออก็น้อยเด้
มาไปใส่ละ
เฮาคิดว่าได้บักอันนั้นเฮาเคยได้ยินอีจีว่าพอมันชื่อ
เออทำบักตะวันนี่
ทางเจ้าแม่นคนเดียวกัน
ทำมากับวันนี่
เออ
น้อยใหญ่นะ
เออ
เออสิจ้อยเจ้าบักอันนั้น
เฮ้ยยังนั้นตบหน้าตบหลังกันอยู่นะ
บักดื้อๆตะกี้
มันกลัวมันเพกวิธีวิธีมันใส่ของเพกมันนะ เฉยเต้ โอ้ยว่ะ ก็เห็ด
จะเห็นหยัง
หัวเพกแล้วเธอถ่ายทาเธอเธอใส่เกียร์ด้วยนะ
กินจำปาเด้อลุงหนุ่ย
ค่าเคียงเลย
พี่เอาขึ้นหลังเธอก่อน ขึ้นขึ้นหลังพึกใส่หมอ เด่นไป
<laughs>
ถ่าเธอใส่วะ
เพิ่นบ่ได้กินปลาบ่ป้า เพิ่นบ่ได้กินปลาบ่
กินอยู่แล้วอ่ะกินได้แล้วอ่ะ
มากินพี่ยา
ปิ้งแล้วก็
กินแล้วเนาะ
นี่มันต้น เขาอยู่นี่แต่หาช่วยหลายเถื่อ
ขีดเอาแล้ว ได้ทุกเบียนเบียน
พักตรงนี้จะเสร็จยังว่างผ่านแล้ว
ไม่พักนี่ทางขึ้นได้หลาย
เพื่อกับผมมี
กินตับ ยังตับป่าคือกินจะไม่ใช่ ได้เกลือเหรอเห็นยังเกลือ
มาดา กินน้ำตองตอนนี้คือเป็นอะไรวะ
บายมีดบายมีดนะฮะ มีดด้ามแดง
อืมก็ได้ว่าเลือดเรียไปแดนจึงคือ
เอ้า
อ้าวก็เห็นที่หลังก็ได้
ล้มไปเลยเตะใหม่ล้มเด้อ
เรียกว่าเลือดกระดอก
ไปใช้ลูก
เงินลูกทำทำมันได้
ไปใช้ไปใช้ หนูน้อยอาบน้ำได้หนูน่ะ เมื่ออาบน้ำตรงไหนนี่
ทำขาเขาว่า
ตรงไหนเสือเขียวเมื่อมันนี่เปลี่ยนสุดเลยเพราะว่าอาบน้ำแล้วเลย เมื่ออาบน้ำตรงไหนนี่
โอ้ยเมียฟังดี เจ้าคิดชวนใต้ไงวะ มันใต้มันแล้ว
เนี่ยวะ
เออ ใกล้หัวใจอยู่ดอกเรา
สวยไรก็ใต้ซะเงินเอ้ยวะ
นี่ วันนี้
เงินกับค
นั่นแล้ว มีอะไรคือ
เราเราได้มีทางเรื่องบ่
สวยไรก็ใต้เงินใต้ซะเงินเอ้ยเหรอ
เงินเลยคือกัน มีดบาดมือ
ำเกี่ยวเกี่ยว
เกี่ยวว่ะ
เลยถือเกี่ยวบาดมือ
เออมาเปลี่ยน มาเปลี่ยนเมียไป
แล้วอัน
เมียระบบไป
อันเฮ็ดเฮ็ดอันพี่เห็นยังไง เชียงมาน่ะครั้งไว้ที่สายลูกนะ
เอาไว้ในห้อง
จำบ่ทัน
ในห้องวะ
เอาก็เดี๋ยวมืออื่นเฮ็ด
ยามบ่ทันเลย
เมื่อเรามาจากทงอย่างมันน่ะ ที่ว่าใส่เนื้อนี่นี่นี่
คันมะกอกทางนี้ป้าดโต น้ำลายแตก หากจะกินหากกินซุปต้องเฮา บ่มีผักมาให้ลุงห่อเนาะ
เออพักเหาะได้อยู่ได้ไม่ร้อย เฮ็ดก่อนเด้อ
กินฮะ
กิน
กินละ
อิ่มก้อนพี่น้องนั่น
ขั้นมากอกพี่น้องกินสดสด
กินสดๆกินข้าโค้งเลยเพิ่นว่า
แซ่บ
โอ้ยมีดก็ได้เนาะ
เหลือแต่แจ่ว
ไม่ไงก่อน ไม่ไงเฮาบ่ทันมา
ช่วงนี้ก็สิกินรู้เนี่ยน้อยๆน้องไป
กินบ่ได้แล้ว
กินแต่ปลาแอดซัง
เอ๊ะนี่หลานโอ้บ่ได้น้อยได้อได้ซ้ำหนึงโธ่
สิบห้าโลให้เนาะ
มันบ่ได้อันน่ะบ่เจ็บ
ธรรมดา
บ่ได้เอาตัววะ
เอาเอา
ไปชุด
ตะโก้บ่อยู่แล้ววันให้ไปเอาอีก
เอาแบบดวง
สี่หาหกชุดก็พอแล้ว
กินเช้ากับเช้าเด้อเนาะ เดี๋ยวเขามา
เมื่อบ้านแล้วคุณสวรรค์ทวิน
เขามาไหนเขาเขาเขาไปเอาไทยแก้ว
เออแล้ว
ครับมา
คือว่าลูกชายเราก็
ไม่ผมตอบ สิบสาม ได้แล้วจะทำดี
ลาเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมาคู่ทุกคนพี่น้อง
คนหลายๆพี่น้องที่ติดตาม
เสื้อผ้าอีมืออื่นพุ่นแหละ
เอื่นอย่างฮู้กันพี่น้องว่าเป็นงานหยังมื้อนี้เฮาคั่วปลาไว้ท่า อยู่ดีมีแห้งกันสักครู่สักคนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี